คืนนี้เราพักที่มอนตานาฟาร์มนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง มาเดินที่ถนนหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนกลางเต็นท์ชื่อเบอร์มิงแฮม โอ้เต็นท์น่ารักมากเลยค่ะ อากาศหนาวมากเลย สิบเจ็ด องศานะคะ แล้วมีลมอ่อนๆ แต่เราพักที่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นบ้าน บ้านนี้มีชื่อ อ่า เป็นแบบแนวสไตล์อังกฤษ ดีมากเลยนะคะเนี่ย มันดูบรรยากาศสิคะ เนี่ย บ้านเนี่ยก็จะเรียงกันไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ วันนี้เรามาเป็นบ้านพักที่เราพักอยู่หลังเดียวเลยนะคะ เราเป็นเจ้าของเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้บ้านหลังนี้ชื่อบ้านออกซฟอร์ดค่ะ นะคะ บ้านแนวสไตล์อังกฤษ บรรยากาศดีมาก ด้านหลังเป็นเขานะคะ อากาศวังน้ำเขียวนะคะ โอโซนอันดับที่หกของโลกเลยนะคะ เนี่ยมีรถเราจอดอยู่คันเดียวเห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่เป็นแนวบ้านต่างๆ ในบ้านก็น่ารักมากเลย มีเตียงนอน เป็นรูปรถ มีห้องใต้หลังคาอยู่ข้างบน นอนได้ สามสี่ คนนะคะ หลังเนี่ย แต่มีบ้านหลังเล็กที่นอนสองคนอยู่ด้วยนะคะเนี่ย จะขึ้นไปเป็นเนินเขาเดินขึ้นไป บ้านหลังนี้ ชื่อว่า เคมบริดจ์ค่ะ เคมบริดจ์ นี่ อันนี้หลังน่ารักจัง เห็นไหมคะ มองเห็นภูเขาด้านหลัง เคมบริดจ์ อ่า และต่อไป เราก็เดินต่อไปถนนหน้าบ้าน อ่า หลังนี้ชื่อว่า นอตติงแฮม ค่ะ หลังนี้น่าจะนอนได้สองคน เป็นหลังเล็กๆ มีวิวที่เขาข้างหลัง อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่มีใครมาบังลมเย็นๆของเลยของเราเลย อ่า แล้วเมื่อคืนนี้เราพักที่ห้องที่บ้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าเคนซิงตัน นะคะ นี่น่ารักนะคะ เมื่อคืน <laughs> คุณปู่ขึ้นไปนอนห้องใต้หลังคา อ่า นี่ชื่อเคนซิงตัน หน้าบ้านมีดอกไม้ อ่า เห็นไหมคะ เป็นแนวสไตล์อังกฤษ ดีมาก โอ้โห สวยมากเลยค่ะ อากาศก็ดีมากเลย โอ้โห เนี่ย คิดไม่ผิดเลยที่มาช่วงนี้ เห็นไหมคะ อยู่กรุงเทพร้อนมากเลยเนี่ย พอเริ่มเย็นพอดีเลย เราก็จองเอาไว้พอดี อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ น่าจะใหญ่ พอๆกับบ้านที่เราพักนะคะ นะคะ ชื่อว่าอะไรนะเนี่ยข้างหลังเป็นแนวเขา นี่ถ้าหน้าฝนคงจะมี หมอกไหลลงมา มีชื่อเวสต์มินสเตอร์ นะคะ น่ารักไหมคะ นี่บ้านหลังนี้เวสต์มินสเตอร์ บรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วข้างหน้าข้างในสวนยังมี วิวให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากเลยค่ะ มีสวนสัตว์ มีแพะ มีแกะ มีม้า มีอัลปาก้า อืม ต่อไปเวลาจะมาวังน้ำเขียวเนี่ยต้องมาพักที่นี่นะคะ คุ้มมากๆเลย